มันเยอะเกินแจ็คมันเกิดมาเรื่อยๆอ่ะไอ้สัตว์ อีกช่วยให้กูแล้วกัน
ตาย เอ วี ดี ตาย
เฮ้ยไออัดมาทางนี้อัดมาช่วยแจ็คหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงชาร์จตัวนี้อยู่
อะไรวะ
ชาร์จตาย ตาย
พี่พี่ขับฟ้าใครอ่ะ อ่ะโดนรองเท้า
ตายตายข้างข้างเราตาย ตายแล้วตัวนั้นตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งถึกไวสัตว์ หามเลย
ตายตาย
นี่ระวัง
อ่าแจ็ค ตายตาย แตกแตกแตก
สวย
ไอ้เหี้ยชาร์จกูตายปันอ่ะ ตายหนึ่ง จะเหลือเลยครับขึ้นมา ตาย
เย็บ
แตกไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังจะเก็บหมด
มันตายมันตาย
โอ้ยลืมเอาหมวกมา
อี คิว แซด ตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ อี คิว แซด ไม่ใช่ อี คิว แซด
แต่เข้าเกมไม่ได้นะ
มันมันแบบ มันขึ้นว่าตัวพี่ตายแล้วไง
เออ
พี่ต้องออกเข้าเกม
เอ้ยเห็น อี คิว แซด ละ
มันก็หลง
โอฟามาสไอ้สัส
อี คิว แซด ตาย
ตาย
เออตายแล้วอี
โอ้วางเรียกมา
คิว แซด อะ ตายหนึ่ง
ปีปีนอกมีเช็คเปล่า
ไม่เอาจะดูแลตัวเอง
ป่ะ เช็คล็อกหน้านะเช็คล็อกหน้า
มีแต่ Honda อี คิว แซดแตก
เดี๋ยวเร็วๆโอ้โห
ใครทำเลย
พี่พี่ผมผมผมเอากระเป๋าแป๊บ
ว้าย <laughs> ลาดได้ ตายตาย อี คิว แซด ตาย
เออใช่ มึงเดี๋ยวเรายิงเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
คุยอะไร
โอ้พี่ พี่เฉยก็ใครอยู่
โอ้ ความ
นี่ผมมาคัดเป็นเอง
แง้มยิงไม่ได้
วิ่งไปหลุดตรง
มันมันมันโผล่
เวียแตกเวียแตกเวียแตก ไอเวียแตกแล้วเวียแตกแล้ว
มันโผล่มันโผล่มันโผล่
แจ็คเห็นวีเอสนะ
กูแตกแล้ว
เฮ้ยพี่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 
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์โอสไนมันแม่ง
พี่แยกแยกผมทำไม
ลงมาชั้นสองหมดดิใครถ้าคนลงมาชั้นสองดิ
เจ้าของ วีเอสแตกอีกหนึ่ง
มาชั้นสองดิ
โอ้แล้วก็เสือกไม่โอ้ยเหี้ยแม่งเซ็งว่ะไอ้สัตว์เนี่ย
เวียแตกเวียแตกแตกแล้วมันแตกอีกแล้ว
เยี่ยมครับเยี่ยม
ไป
ใครวะ
ไอ้ดำ ดำดำ
ไปไหนไหนอยากออกกล้องไหนหันหน้ามาสิ คนคนนี้เลย